เอา ทำไมยังไม่นอนกันอีกไอ้พวกไม่มีใครรัก ไอ้ฮีฮีฮีเอาทำไมน้องๆไม่มานอนกันนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปพี่ตอนดึกๆนะครับสมควรนอนได้แล้วนะครับอย่ากระแดะมาดูคลิปเอออุ้ยแต่ว่าถ้ามาดูคลิปพี่ก็ต้องกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่พี่ได้ลงไปนะทุกคนลองแหกขี้ตาดูหน้าจอไปนะครับ ยอดกดไลค์มันเพิ่มขึ้นเว้ยยอดวิวนะครับยอดวิวอ่ะคนดูอ่ะ หกพัน เท่ากันนะครับแต่คลิปแรกนะครับ ได้แค่ห้าร้อยกว่าไลค์นะครับแล้วมาดูคลิปอ่าที่พี่ลงไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์โอ้มันต่างกันเก้าร้อยกว่าไลค์นะครับ คือถ้าน้องๆจะกดไลค์ให้พี่อ่ะน้องๆก็กดได้ แต่น้องๆไม่ยอมกดไงพี่ก็เลยไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยนะครับแต่ว่าถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์น้องๆก็จะมีแฟนกันนะครับ ก็จะสอบผ่านกันนะครับอาฮีฮีฮีกดไลค์กดติดตามด้วยนะกดไลค์กดติดตามด้วย ก็นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับพี่จะไปหนึ่งหนึ่งกับผู้สาวแบบโคตรจะน่ารักเลยนะครับพี่ก็จะไปชิงตัวผู้สาวเข้าแคนวัดดวงนะครับพี่จะไปท้าผู้สาวนะครับถ้าหนึ่งหนึ่งแพ้พี่ต้องมาเป็นลูกแคนวัดดวงต้องมาเป็นแบบสมุนพี่นะครับมาเป็นขี้ตีนพี่นะเป็นลูกกระจอกพี่นะไปไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
เออมีปัญญาถ้ายิงผมได้สองเกมนี่คุณเวอร์มากๆอ่ะผมบอกไว้เลยครับถ้าคุณยิงผมได้สองเกมคุณแบบ
เออก็รอดูคำน้อง
คุณแบบตัวตึงอ่ะตัวตึง เข้าใจบ่
เออ
เกมแรกผมต่อให้ด้วยผมไม่ใช้บอลด้วยครับเกมแรกครับ
อย่าโอ้ยจะเป็นผลโหนเนาะ
ธรรมดา
อันไทยบ้านชัยภูมินี่
มาท้าใครหนึ่งหนึ่งไม่ดูไม่ดูสังขารนะครับอันนี้มันแป๋มวัดดวงนะครับ
ว่าไทยชัยภูมิ
อันดับหนึ่งภาคอีสานนั่นนะครับ
กระแดเว้าไทยคัก
อ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปัก อุ้ยจริงๆต้องหัวแตกนะ ปุ๊บจริงๆต้องหัวแตกนะเมื่อกี้มุม มุมมุมมุมผมมันบล็อกหัวนะ อุ้ย อัดตัวคมเกิน พันยาก่อนพันยาก่อนเหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะมีไอ้บอลก็ตั้งหน่อยครับคุณจะกักไอ้บอลไว้ทำไมเนี่ยครับ
โปรแกรมอัดโตวะ ชิวครับน้อง
ชิวครับนิว ชิวปะล่ะชิวปะล่ะ
ก็แตก
เอา ยี่สิบสี่อัดตัว ซ้ำศพด้วย เลือดเหลือสามแต่ไม่ตายอะครับ คุณไม่คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องดีใจครับไม่ต้องดีใจเกมแรกเฉยๆ
อ่อนให้เฉยครับน้องเมื่อกี้อัดตัวไป
เอ๊ะมันอันนี้มันเกมแรกของวันผมนะอันนี้เกมแรกของวันนะครับ
เอออันนี้กันนะแหละของมันคือการผึ่งไปโหลดเกมมาใหม่ ถึงลบเกมอ่ะ
ว้ายเหมือนผมเลยว่ะผมเพิ่งซื้อเมาส์มาใหม่อ่ะผมเพิ่งซื้อเมาส์ซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่เนี่ยมันก็เลยยังไม่คล่องมือเท่าไหร่นะ
จริงปะ เศร้าเศร้า เศร้าเศร้าเศร้า
ต้องให้เวลาผม ก่อนนี้นิดนึง มาเด้อมาเด้อ
เศร้าเศร้า
สวาอะไรล่ะครับมีปากก็ต้องพูดเดี๋ยวครับ ผมเก็บปากไว้พูดแล้วก็ไว้กินข้าวแล้วก็ไว้หอมแก้มผู้สาวครับเข้าใจเปล่า
อย่า ไทยไทยไสยภูมินี่เว้าเว้ามากเนาะ เว้ย หวานใจน้องถุงแป้งบ่
มาดิมาดิมาดิ หัวแตก อ่าเหมือนตึงอ่ะเหมือนสเต็ปเหมือนผิวอ่ะครับ ยี่สิบสี่อ้าวตายแล้วนัดเดียวนัดเดียวตายนะยี่สิบสี่
อย่าอาโตแปมแปมอย่าอาโตแปม
เออพัมยาหน่อยพัมยาหน่อยพัมยาให้พัมยาหน่อยเอาไม่พัมยาอีกด้วย ไม่พัมยาอีกด้วยขอบคุณส่งดาวนะครับ
ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่ตัวจริงไม่จำเป็นต้องพันยาเนาะ
โอ้ตายอย่างนี้ผมบอกเลยว่าตายทุกคน
อย่าอย่าแปมเหรียญแนวนี่เศร้าเศร้าเศร้า
เอา หัวแตกนะ หัวแตกนะ สมน้ำหน้า
เศร้าเศร้าเศร้าเหรียญเศร้าเหรียญ
สมน้ำหน้านะครับตึงไม่เท่ากระแดะ
เศร้าเหรียญแปม
กระแดะมาหนึ่งหนึ่งนะครับผมบอกให้พันยาหน่อยครับอย่าขี้แอค
กระแดะว่าซาน
มึงมึงมึงผมผมจัดลูกซองด้วยอ่ะ
เออถามเบิงเอาไว้
คือผมคือ
เออ
ถ้าผมเล่นลูกซองคือผมอ่อนให้นะครับ
บอกไม่จำเป็นต้องลูกซองครับน้อง
แต่ว่าถ้าผมเล่น Desert อ่ะคือผมเอาจริง
เอา มือ
แต่ว่าถ้ายิปซีไม่ไม่แบบ ไม่ไหวก็ไปไปบอกหวานใจมันหนึ่งสองกับผมได้นะผมไม่ถือว่าลุมนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ถือว่าเพิ่มความตึงถือว่า
อย่า
อ่อนข้อให้นะ ถือว่าผมอ่อนข้อให้นะ เข้าใจปะยิปซีเอาเป็นศพแล้วเหรอครับเนี่ยเอาผมหลงคุยกับศพอ่ะ ว่าอยู่ทำไมศพไม่ตอบครับตายไปแล้วนี่เอง
ปากปากโคตรแสบเลย
เจ้าเบิงเจ้าเบิงเจ้าเบิงเจ็ดหนึ่งอ่ะผู้สาวผู้สาว ผู้สาวอุบล เจอผมตบไปเจ็ดหนึ่งแน่ๆ
เออถามเบอร์เอาไหม กูเป็นผู้สาวหัวเลยผู้สาวขอนแก่นเลยนี่
อ่าวิ่งมาปึกๆอย่างนี้คือมันหัวแตกได้วิ่งมาปึกๆแบบนี้นะฮะ โอเคครับเฮ้ยตอนนี้ลูกผมผมสงสัยผมต้องเล่นลูกซองให้หน่อยละ
เรียนบ่ออกอาจารย์
เฮ้ย
โอ้เปียง
กระบาลโยกไม่ตายได้ไงอะ เมื่อกี้แบบเดเมจแดงเถียกแต่ไม่ตายอะเวอร์ปะ
เหลือเหลือ กี่ที่สอง
แต่ก็น่าจะตายไม่กี่เกมหรอกครับผมว่าน่าจะตายแบบไม่กี่เกมหรอกครับ
มันบ่เต็งมันอันบ่นี่ไง บ่ได้เต็งหัวไง
อ่าโกวะโกวะเจ้าอ่ะ โอ้
เอ้า
เย
ตายแล้วเหร่อ
ยิบซียิงหัว
ยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เก่งเก่งแต่ Desert หรือเปล่าครับเก่งแต่ Desert หรือเปล่า
จริงจะดีเสิร์ชจะส
ผมผมเก่งแต่ Desert เอาผมมาผม
จอก็ได้อยากกระแดดเล่นรีเสิร์ชเฉยๆอะทำอะไรหรอ
เออมาแล้วแต่ละ
ไปซื้อซองมา
เออผมซื้อไปซื้อครับจะ Desert ครับจะ Desert ครับ อย่าปากดูครับยิปซีเข้าใจป้ายิปซี
เอีย มุกมุก
เข้าใจไหม เข้าใจไหมยิปซี ไม่อยากเล่นลูกซองเพราะยิงหัวแล้วมัน damage bug อะครับอันนี้ก็ตายไปเลยนะครับ
บ่ได้อยู่แค้นออกเหรอ
เจ้าอยู่แค่นี้ยังเจ้าอยู่แค่นี้ยัง
ไหลแค้นไหลแค้นบ่มีแค้น
อ้าวโดนหัวแคนเตะออกแคนแล้วเหรอ
บ่บ่ตั้งกระแดอยากออก
ว้าอยากออกวะสัตว์ ตาย
เอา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 บักแปม
อ่าตายวงนะอย่างนี้แต่อย่างนี้ตายวงนะ เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยยิปซีจ๋าถ้าบอกให้ผมอ่อนให้ผมก็อาจจะอ่อนให้นิดนึง นะ
เฮีย คนหมัวเลยว่ะ
ชี้ฉองอะมันชี้ฉองอะครับมันชี้ฉองอะครับมันชี้ฉอง มาเถอะมาเถอะอย่าลืมนะคุณแพ้คุณมาจุ๊บจุ๊บผมนะครับ เข้าใจบ่ โหเงียบตึ๊บเงียบตึ๊บนะครับเงียบกิบเงียบกิบ จุ๊บปะจุ๊บ
เอาแปมอัดตัว
อ่าพันยาดิพันยาดิเหมือนตัวเองไม่อัดตัวครับ
กูแปมอัดตัวกูเด้อ
เออ ผมยิงไปสี่หัวบอกอัดตัว ตัวเองยิงได้แค่หัวเดียวเอง โอ้ เอายาหน่อยเป้าตัวเองเอายาหน่อยเป้าเอายาหน่อยเป้า
แปมจะมันอัดตัวเนาะ แบบ ไม่เป็นไร
ให้ยาไงผมให้ยาได้นะ เอา <laughs> เจออัดหัวเจออัดหัว เจออัดหัวจะตายวะ
ราคานี่
เจอผมอัดหัวจะตายวะ
เออเหลือเหลืออยู่หาสิบสี่
เจ้าตายได้เจ้าตายได้เท่าเจ้าตายได้เท่า เจอแขวนหัวเจ้าตายได้เท่ายิบสี่ยิบสี่โนศูนย์นะ มาเอาเอาเอาหัวยิงละยิงหัวแล้วทุกคนเดี๋ยวมันตึงเกินไป
แก้วแตก <laughs> เอียบ่แปมเล่นแนวนี้อะ
เอา ตายเลยนะ อะไรเล่นแนวนี้อะไรครับวงมันบีบมามันก็ต้องยิงดิครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอา
เฮีย
หกสองเอ้ยถ้าแพ้แล้วก็แบบมาขอเป็นลูกศิษย์ผมแล้วกันนะเขาจะไปถ้าแพ้แบบ แป๋มวัดดวงแป๋มวัดดวงรับ
เหียเอ้
ยิบซีเป็นลูกศิษย์ทีอยากยิงคมๆเหมือนแป่งบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเข้าใจเปล่า
ย ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว
เออผู้สาวก็จะโดนผมฮ่า
ผู้บ่าวครับผู้บ่าวครับน้องเออเป็นผู้บ่าวครับเออบ่แม่นผู้สาวครับ
จุกรูจุกรูเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสอง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
แฟบ
Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.
แฟบ
Yeah, Charlie Sheen will
แฟบ โอ้ ลูกสองอัดตัวว่ะ เจริญแท้เจริญแท้
มันลากบุขึ้นมันลากบุขึ้น
know that I'm sinning, and
อือหือจัดตัวก็บอกว่าจัดตัวไม่ลากไม่คุ้มไม่ขึ้นอะไรล่ะครับ
Resisting, living life like a dream.
เอา
เฮียเอ้ย
เจ็ดสอง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาขอเป็นลูกศิษย์ผมได้นะครับยิมซี มาขอเป็นลูกศิษย์ผมได้นะ เผื่ออาจารย์จะสอนเคล็ดลับยิงหัว
พี่พ่อไปไหน